แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปอีกที่หนึ่งค่ะไปชม วัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะคะจะพาไปไหว้ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมปังเสวยสุขอิรยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกเป็นมรดกแห่งลุ่มแม่น้ําท่าจีนนะคะคเพื่อได้มาร่วมฝากชื่อฝากดวงชะตาเสริมบารมีค่ะให้พระแม่คุ้มครองนะคะและนอกจากจะไปไหว้ขอพรพระแม่กวนิมแล้วค่ะเรายังพาท่านผู้ชมนะคะไปไหว้ขอพรนะคะขอโชคขอลาบองค์พระยุลัยไพศาลคุรุพุทธเจ้าพระเงินที่พระเงินใหญ่นะคะที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ออภาาพนจังหวัดนครปมกันด้ววยยไปชมกัันนนเลค่ะี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตําบลบางช้างอําเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูลายภัลสัตวกรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็น ให,ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางคัสมาธิภาวนารมันใหใ่ญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพรน,นั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักมีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี่นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท,ท่านแวะมากราบหลวงพ่อ,อยูไรที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ แล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหวแล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรอ,องค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบาร,รมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงจะได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาเพื่อบาร,รมีธรรมขององค์พระยูไรภยัยสัจทยคุรุพุทธเจา้า ขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบาร,รมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆิ่งขึ้นไปทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท,ท่านด้วยนะคะห้ามพลาดขาด ในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยุไลภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าพระอวโลกิเตสวนกวนอิมได้มาร่วมฝากชื่อฝากดวงชะตาเสริมบารมีให้พระแม่คุ้มครองกันที่วัดธรรมปัญญารามบางง่วงอำเภอสามาพรานจังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ